Good morning dingboche เช้านี้ นี่ครับวิว dingboche เช้านี้ ว้าว อลังการ สุดๆ มา พาเดินดู วิว โอ้ล็อกซี่ใกล้ๆเลยเว้ย โอเค นี่นะครับ อันนี้คือด้านหลัง หลังโฮมสเตย์ หลัง hotel อะ ด้านหน้าที่เห็นเมื่อกี้จะเป็นล็อกซี่ อันนี้ด้านหลัง อันนี้คือเขาทาโบเช่ สูงประมาณ 6,000 กว่า ดูใกล้มาก 6,000 กว่าเลยนะเว้ย สุดยอด หนาวมากตอนนี้ อุณหภูมิหลักเลขตัวเดียว ไอ้ภูเขาลูกสูงๆข้างหน้านี่ <laughs> จำชื่อไม่ได้ โอเค ไปแต่งตัว ให้เรียบร้อยแล้วทานข้าว เดี๋ยววันนี้ เราจะขึ้นไปปรับสภาพกันที่ความสูง 5,200 หรือ 5,400 นั่นแหละจำไม่ได้ ตอนนี้เราขึ้นมาปรับระดับความสูงกันนะครับ จาก 4,400 แค่นี้ก็เหนื่อยละ ที่เราพักอยู่ตรงนั้น Hotel Summit เราเดินขึ้นมาปรับระดับความสูง ปรับสภาพร่างกาย ได้ถึงไปบนนู้น สูง 5,000 กว่า ตอนนี้สูงขึ้นมาประมาณ 50 กว่าเมตรก็เหนื่อยแล้วเนี่ย อิดขนาด นี่นะครับ อันนี้คือขั้นแรกที่เราขึ้นมา วิวยิ่งเด่นชัดขึ้น ภูเขา เปิดให้ชม ชัดเจนด้านหลังคือคำเซกู นู่นฝั่งนู้นเป็นเมละ แล้วเราจะขึ้นไปยอดนู้นกันต่อนะครับ ไปกันต่อ นี่ก็เราผู้คนมากันมาปรับสภาพกันเหมือนกัน สวัสดีครับ ตอนนี้เราขึ้นมาปรับสภาพ ยังไม่ถึงยอดนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่ ความสูงขึ้นมาอีก 126 เมตร ก็คือจาก 4,400 ก็แค่ 4,500 กว่าๆเอง 4,600 อะ แต่ วิวไหมอลังการมาก แวะ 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 เพราะว่า โคตรวิว สวยงาม ไฮแลนด์พีค เอนดาดารัมสักอย่างชื่อยากๆเอาคำเซกูหายไปแล้ว นู่นนู่นด้านหลังเรานู่น อ๋อ อันนี้ทาโบเช่ โอเค งาม ปีนป่ายกันต่อนะครับ เพื่อจะขึ้นไปถึงยอด แต่ก็ยังไม่ยอดสุด ปีนเรื่อยๆ ชมวิวเรื่อยๆ สวยงาม ภูเขารอบเดิมนะครับ เราขึ้นมาจากตรงนั้น ขึ้นมาดูภูเขา ยังไม่ถึงยอดเลย เมื่อกี้อุบัติเหตุนิดหน่อย ปวดท้องต้องวิ่งลงไปกลับไปที่โรงแรมไป เอาออก <laughs> แล้วก็ต้องวิ่ง กลับขึ้นมา อีกรอบหนึ่ง โอเค ตอนนี้อยู่สูงกว่าจุดที่ ลงไปเมื่อกี้ละ เอาเป็นว่า ถ้าขึ้นไปเจอกับ พรรคพวก ที่อาจจะกำลังลงมาตรงไหนก็ ลงตรงนั้นแล้วกัน ไม่รู้จะตามทัน ถึงยอดไหม ไกลอยู่นะ <laughs> โอเค ไปกันต่อครับ ยิ่งสูงยิ่งใกล้ ทำเซ่ โอ้ ใกล้มากเลยนะครับ ว้าว แวะถ่ายรูปตลอดทางเลย ไอ้ภูเขาลูกนั้น 3-4 ลูกเนี่ย คำเซบู โอเค รีบตามเขาไปให้ถึงยอดสักทีโน่นยอดโน้น เอา สวัสดีครับ วันนี้อากาศแจ่มใสมาก วันนี้เราจะออกเดินทางจาก dingboche ไป chukhung ความสูงประมาณ 4,700 กว่าๆเพื่อไปเตรียมตัว ข้าม kongmala pass ในวันต่อไป kongmala 5,500 อากาศวันนี้เคลียร์มาก นี่เห็นทาโบเช่โผล่มาหลัง โรงแรม แล้ว เริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ จาก dingboche นู่นทาโบเช่บ๊ายบาย เหนื่อยครับ นี่ โผล่โฉมไม่เห็นแล้ว kongmala นั่นคือพาที่เราจะ นี่ ไปข้ามวันพรุ่งนี้ เราจะเดินอ้อมไปนู้นเพื่อที่จะ ไปหมู่บ้าน chukhung แล้ววันพรุ่งนี้ เราจะข้าม kongmala pass เดินแค่นี้ก็เหนื่อยละ ตอนนี้ ระดับความสูง อยู่ประมาณ 4,500 4,600 ราวนั้น แดดแรงมาก แต่ ร้อนมาก แล้วก็หนาว ไปในเวลาเดียวกัน เอาสักอย่างไหม ให้ดูวิวรอบข้างนะครับ นี่ หมู่บ้านที่เราผ่านมา dingboche ไปกันต่อ ยิ่งไกลยิ่งสวยนะคะ แต่เดินไปด้วยพูดไปด้วย เหนื่อย เราถูกล้อมรอบด้วยอ้อมกอดของ ทิวเขาหิมาลัย เหนื่อย chukhung ที่พักของเรานะครับ ให้ดู สภาพแวดล้อม โคตรสวย เหนื่อย เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปปรับสภาพกันอีกนิดนึง ไม่รู้ยอดไหน อาจจะยอดนี้ โอเค เก็บของก่อนนะครับ เหนื่อย ตอนนี้เรามาปรับสภาพกันที่ chukhung เขาพาเราเดินมาทุ่งด้านหลัง chukhung เห็นว่า จะทะลุ 5,000 กว่าขึ้นไป ปรับอีกแล้ว เนื่องจากเมื่อวานฟ้าปิด ทุกคนก็เลยไปไม่ถึงยอด ตัวผมเองก็ ข้ามก็เลยไปไกลกว่าชาวบ้านเขา ไปได้ที่4นี่ ใกล้มาก ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง 4,900 แล้วนะครับ ไต่ขึ้นมาจากความวาน รอบบ้าน ขึ้นไปอีกนิดนึงเราทะลุ 5,000 ได้ ขณะนี้เวลาประมาณ 4 โมงนะครับ ปรากฏว่ามีฝน ทั้งฝนทั้ง ลูกเห็บ แล้วก็หิมะ โปรยปลายลงมา พรุ่งนี้น่าจะขาวโพลน ต้อนรับการข้ามพาสแรกของเรา kongmala pass มารอดูกันว่า มันจะไปหยุดที่ช่วงไหน แต่ช่วงนี้เหมือนฝนมันจะเยอะกว่าหิมะ มันก็เลยยังไม่ค่อยขาว โอเค เดี๋ยวรอดู เย็นๆกว่านี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โคตรหนาวตอนนี้ ขณะนี้นะครับ หิมะตกจ้า ในวันที่เราจะต้องข้ามพาสกันพรุ่งนี้ <laughs> ถือเป็นนิมิตหมายที่ ดีมั้ง <laughs> นี่นะครับ อันนี้จะฟังในห้องอาหาร จะเห็นว่าทาง เขาฝั่งนู้นเริ่มขาว หลังคาสังกะสีตรงนี้ขาว ไอขึ้นแล้วตรงนู้น เดี๋ยวมารอดูเย็นๆกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไร แมวแมงวัน สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เราจะเตรียมตัวขึ้น kongmala pass นี่ ให้ดูวิว รอบๆของ เหนื่อย chukhung อ๋อ เดี๋ยวตัดขึ้นทางนี้แล้วอ้อมไป ตอนนี้6 โมงเช้า กินข้าวกันครับ วันนี้เดินไกลมาก ประมาณ13 โล อาจจะมีถึงค่ำ ไปกินข้าวก่อน ยิ่งสูง ตอนนี้ยิ่งร้อน สวยมาก เราขึ้นมาจากข้างล่างแล้วนะครับ ร้อน แดดแรงมากวันนี้ เนี่ย ร้อนจน ถอดทุกสิ่งอย่าง เหลือเสื้อตัวเดียวละ เดี๋ยวปีนขึ้นมาข้างบนโน้น มาไม่ถึงไหนเลยเนี่ย ได้ระยะ โลกว่า เหนื่อยชิบหาย อย่าหาทำ อันนี้แค่ part ที่1แต่เป็น part ที่หนักที่สุด kongmala pass ยังไม่ถึงเลย ไปกันต่อ เห็น kongmala pass แล้วนะครับ ตรงนั้น เอ้ย เห็นแล้วเป็นท้อ <laughs> จำจำ kongmala pass นะครับ เราใกล้จะข้ามแล้ว เหนื่อยชิบหาย <laughs> เอ้ย เราเดินมาจาก นู่น จากทุ่งฝั่งนู้นแล้วลงไปข้างล่าง หมู่บ้าน chukhung ตอนนี้ 5,000 กว่าแล้ว เดิน 19 ก็เหนื่อย เดินชันก็เหนื่อย เดินเรียบก็เหนื่อย ขยับตัวก็เหนื่อย ลุย kongmala pass เราปีนขึ้นมาได้ ครึ่งค่อนแล้วนะครับ จากข้างล่างโน่น โคตรชัน เราอยู่เสมอกับเขาฝั่งตรงข้ามแล้ว ยังเหลืออีก ไม่ไกลเท่าไหร่ อิดขนาด นี่นะครับ ถึงยอดเหลืออีกไม่ไกลเท่าไหร่ <laughs> ไม่ไกลจริงๆ ดูระยะทางที่เราขึ้นมา โอ้ยครึ่งครึ่ง สบาย ไปกันต่อ kongmala pass ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงทะเลสาบ kongmala เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปทางนู้นไปข้ามพาส โอ้ปีนอีกแล้ว แต่ก็ได้ข้ามพาสสักที อิดขนาด ทางข้ามพาสของเรานะครับ ทำใจพักเหนื่อยแป๊บ ยิ่งใหญ่สมกับเป็น kongmalapass ปีนแล้วปีนอีก ในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงยอด kongmala pass 5,500 เท่าไหร่วะ เหนื่อยชิบหาย <laughs> อยากจะบอก ดูวิว โอ้ โอ้ เหมือนจะหิว ข้าวก่อนนะครับ ลงจากพาสนะครับ ในที่สุดก็ตีนดอยนะครับ สูงชิบเปง นู่น เราลงมาจากพาร์ทนู่น เราจะไปหมู่บ้านโน้น ต้องเดินอีก พักหนึ่ง ไปกันเถอะ ลงแล้วลงอีกนะครับ มันยังไม่ใช่จุดสิ้นสุด <laughs> เมื่อไหร่จะตีนดอยสักที ตีนดอยที่แท้จริง โอ้ย เราลงมาจากยอดนู้นนะครับ ตรงกลาง kongmala pass ลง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  นึกว่าจะจบ ยังต้องปีนป่ายขึ้นมาลูกนี้อีก แต่ จะว่าไม่สูงมันก็สูงอยู่ แต่ก็ไม่เท่าลูกนั้น เหนื่อย ไปขึ้นไปต่อ เคว้งคว้างเหลือเกิน ต้องข้ามตรงนี้ไปอีก โคตรไกล ข้ามมาหลายลูกแล้ว ยังไม่ถึง lobuche สักที ดูภูมิประเทศ สุดๆ